สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวส่วนผสมก็จะมีนี่ครับ พริก น้ำพริกอ่องน้ำเงี้ยวนะครับ อันนี้เราไม่ต้องโขลกนะครับมันมีสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นตับไก่ อันนี้จะเป็นตีนไก่ หรือว่าเท้าไก่ครับ ก็จะมีหมูสับ อันนี้สับละเอียดมาแล้วนะครับ ลูกชิ้นปลานี้เราใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ก็จะมี ดอกงิ้วครับ เป็นดอกงิ้วป่านะครับ ส่วนมากจะออกตามภาคเหนือนะครับ นี่ขาดไม่ได้ก็มีขนมจีนครับ ขนมจีน หรือภาคเหนือว่าขนมเส้นนะครับ ทางอีสานก็ข้าวปุ่นครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะตั้งไฟกันนะครับ จุดแก๊สก่อนนะครับ เมื่อจุดแก๊สเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ คนเลยครับ นัวให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ พริกขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ใส่ลงไปเลยครับ ไม่น่าจะเผ็ดนะครับ ใส่ถุงเลยครับใส่หมดถุงไปเลย รสชาติมันจะได้กลมกล่อมครับ ผัดเลยครับคนให้เข้ากันเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆกันนะครับ ยังไม่ต้องใช้ไฟแรง คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเนื้อหมูจะ เริ่มแตกตัวนะครับ เครื่องแกงจะได้เข้ากับเนื้อหมู กลิ่นน้ำเงี้ยวเริ่มออกแล้วครับหอมแล้วครับ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เร่งไฟนะครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ตีนไก่ ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับมันจะได้ไม่คาว ใส่หมดเลยครับ คนนิดนึงครับ คนรอบเดียวก็พอ ทิ้งไว้นะครับ รอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมดูครับน้ำเดือดแล้วครับผม สีสันน่าทานมากเลยครับ อันนี้เราใส่ ตับลงไปแล้วนะครับตับไก่ครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ นี่ครับ พอดีพ่อเพลินกับเชียงรายมานะครับก็เลยได้น้ำยาขนมจีนมา หรือขนม หรือว่าน้ำยาน้ำเงี้ยวนะครับก็เลยมาลองมาทำดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บนึงนะครับ รอน้ำเดือดอีกนิดนึง เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ พอน้ำเดือดแล้วครับ เราคนอีกรอบนึงนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ดอกงิ้วป่าไปเลยครับ ดอกงิ้วป่าใส่ลงไปนะครับ อันนี้ดอกงิ้วนะครับ ถ้าขาดดอกงิ้วไปก็คือไม่ใช่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ เสร็จแล้วรอเดือดอีกนิดนึงครับ อันนี้เราจะใส่ลูกชิ้นไปนะครับ ลูกชิ้นปลา แล้วแต่คนชอบครับ นี่ใส่ไปด้วยครับ พอดีเด็กชอบก็เลยใส่ให้ครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเขานึ่งมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องรอให้มันสุกมากก็ได้ครับ เพราะว่ามันสุกมาแล้ว ชิมนะครับ ชิมดู รสชาติครับ ปรุงรสครับ ด้วยผงนัวนิดนึง อันนี้พ่อเพลินจะใส่เกลือนะครับ เกลืออนามัย เกลือ ครับ จะไม่ใส่น้ำปลา คนละครับ คนเลย สีสันน่าทานมากเลยครับ ดูสิครับ เมื่อเราปรุงเสร็จแล้วนะครับ เราใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ ปิดท้ายครับ คนอีกรอบหนึ่งครับ รอให้มะเขือเทศสุกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยปิดไฟ อันนี้น่าจะเสร็จแล้วครับ น่าจะสุกแล้ว ได้ที่แล้ว แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟแล้วครับ ดูหน้าตาสีสันนะครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะครับ อันนี้พ่อเพลินจะ มาใส่เครื่องปรุงนะครับ ตักใส่ถ้วยแล้วครับ ก็จะใส่ถั่วงอกลงไปครับ กะหล่ำปี ชีต้นหอมผักชีโรยหน้านิดนึง ต้นหอมผักชีก็จะมีผักกาดดองครับ มีผักกาดดอง นี่ครับเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ